จำเป็น บ่จำเป็นบ่ต้องซื้อ ไปเมื่อวานนี่ ไปเมื่อวาน บ่จำเป็นบ่ต้องซื้อ ปลูก อยากกินผัก อยากกินหยัง บ่ต้องปลูกหลาย ปลูกน้อยๆ แค่นี้กินบ่หมดแล้ว ต้องปลูกหลาย นี่ มีทุกอย่าง อย่าไปปลูกหลาย ถ้าบ่ได้ปลูกขาย เฮาปลูกไว้กิน เฮาบ่ต้องไปซื้อ พริกแตง แตงดกแฮง มาเบิ่งจักเทื่อ ว่านเก็บไปกิน บอกให้อารักษ์เขามาเอาอยู่ ว่านเขาบ่เอา
แตงหยัง
ไปฝากอยู่ เงินมีได้นี่ มันดี เงินมีได้ มันดี เก็บไปนี่ มีทุกอย่าง พุ่น หน่วยมัน มันลีบ แตงมันลีบ จักหน่อยมันสุกจั่งสิเห็น สิเห็นหน่วยมันอยู่บ่
เออ
เห็นหน่วยมันอยู่ โอ้ มันละลีเว้ย โอ้ หญ้า หญ้างัวนี่นี่ บ่ได้ฉีดยา ปลอดสารพิษ บ่ได้ฉีดยา หน่วยมันไปหมดว่ะ
พ่อใหญ่ยุ่นแกไปแล้วหรือเปล่า
ปลอดสารพิษ หญ้า หญ้ามันมีเยอะแยะ อื่นสิให้พ่อเฒ่ากับลูกเขยมาเกี่ยวหญ้าอยู่ ผมคุยเลย โอ้ย จะมีกินบ่เบิด